กินดีๆ ร้อนไหม
อืม
แม่บอกว่าอย่าจับ มือสกปรกอ่ะ
อืมอะไรจัง
ใครอ่ะ คนนี้ใคร หืม เหนื่อยไหม หืม อร่อยไหมคะ นี่กล่องที่สองใช่ไหม เหนื่อยเลยโดบพลังใช่ไหม กินหมดไปสองกล่องเลยวิ่งเหนื่อย อื้อหือ อื้อหือ อร่อยจังเลย อื้อหือ อื้อหือ อร่อยจริงๆ ว้าว หมดแล้ว พอแล้วค่ะ พอแล้วสองกล่องแล้ว พอ พอไปวิ่งใหม่ ไปวิ่งใหม่ ไปวิ่งใหม่ก่อนนะ จ้ำ
มาจากนะ
ระวังหมากัดนะ
ชื่อว่าจะนะ
ใช่ ระวังหมากัดนะ หมาอยู่ไหน ไหนหมา โอ้โอ้โอ้ตามที่บุ
ยู
หมากัดอยู่ไหน
ยูนี่
หรอ มีกี่ตัว หมามีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มั่ว มีแค่สี่ตัว ใช่ไหม
สี่นะ
สุนัข สุนัขมีแค่สี่ตัว
อืมอืม
ทำไม
กินไม่ได้นะ
ตีไม่ได้ค่ะ ไม่ตี
กินไม่ได้นะ
ตีใคร
กินไม่ได้นะ
ตีอะไรไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
กินกิน
อ๋อ ตีอะไรไม่ได้
กินกิน
ตีอะไรไม่ได้
หัวท้อง
ฮะ
หนึ่งหัวท้องนะ
ทำไมนะคะ
ที่จะปะจะกิน
อ๋อ
ที่จะปะปะนะ
อ๋อ เหนื่อยหรือยัง กลับบ้านไหม
ไม่จับป้าหนู
ยังไม่กลับบ้าน
อูรถไฟ
อ๋อ ยังไม่อยากกลับบ้านเหรอ แต่มันค่ำแล้วนะ อืมทำไมไม่อยากกลับบ้าน อยากเล่นก็อยู่เหรอ ฮะ น้องปายอยากเล่นอยู่เหรอ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
โอ้โอ้
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
Love you.
Love you
Love you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้มหัวสวยๆ สวัสดีค่ะ ก้มหัวสวยๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค โอเค ทำไง
โอเค
โอเค Love you
Love you. โอเค
โอเค Love you I love you
I love you. โอเค
โอเค
I love you.
<laughs> โอ้โหสวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะ
โอเค
อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆด้วยสิ
I love you.
โอเค สวัสดีค่ะสวยๆด้วย
สวัสดีค่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ <laughs>